เขาคนนั้นอยู่ใกล้คุณแค่เอื้อม ใกล้กว่าที่คุณคิด ใกล้จนจักรวาลไม่จำเป็นต้องส่งสัญญาณแรงๆอีกต่อไป เพราะตอนนี้จักรวาลกำลังกระซิบเบาๆอยู่ข้างหัวใจคุณ ว่าเวลานับถอยหลังได้เริ่มขึ้นแล้ว ภายใน7 วันนี้ พลังบางอย่างจะเคลื่อนไหว เส้นทางที่เคยแยกกันจะเริ่มขยับเข้าหากันอย่างแนบเนียน โดยที่คุณอาจไม่ทันตั้งตัว คนที่คุณกำลังรอ หรือคนที่คุณยังไม่รู้ตัวว่ารออยู่ จะค่อยๆปรากฏเข้ามาในชีวิตคุณ จักรวาลไม่ได้บอกชื่อเขา แต่จักรวาลบอกลักษณะ คนคนนี้จะเป็นคนที่เข้ามาแบบไม่บังคับ ไม่เร่งรีบ ไม่กดดัน การทักของเขาจะดูธรรมดา แต่ให้ความรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด อาจเป็นแค่ข้อความสั้นๆ หรือคำถามเรียบง่าย แต่หัวใจคุณจะรับรู้ได้ทันที ว่านี่ไม่ใช่การทักแบบผ่านๆ เขาจะเป็นคนที่คุณรู้สึกคุ้น เหมือนเคยรู้จักกันมานาน ทั้งที่อาจเพิ่งคุยกันจริงๆ เป็นครั้งแรก การสนทนาจะไหลลื่น ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องฝืนเป็นใคร คุณจะเป็นตัวเองได้โดยไม่รู้สึกอึดอัด สังเกตให้ดี เขาจะเป็นคนที่รับฟังมากกว่าพูด ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม จำเรื่องเล็กน้อยเกี่ยวกับคุณได้อย่างแม่นยำ และมักจะปรากฏตัวในช่วงเวลาที่คุณกำลังลังเล เหนื่อย หรือกำลังตั้งคำถามกับชีวิต จักรวาลมักส่งเขามาในช่วงที่คุณพร้อมมากกว่าโหยหา เพราะความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่บทเรียนเจ็บปวด แต่เป็นการมอบพื้นที่ปลอดภัยให้หัวใจได้พัก ใน7 วันนี้ขอให้คุณเปิดใจ อย่าปิดกั้นการสื่อสาร อย่ามองข้ามคนที่ดูธรรมดาเกินไป เพราะบางครั้ง คู่แท้ไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคาดหวัง แต่จะมาในรูปแบบที่หัวใจคุณต้องการจริงๆ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าใครบางคนคิดถึงคุณโดยไม่มีเหตุผล ถ้าคุณฝันถึงใครบางคนซ้ำๆ หรือถ้ามีชื่อใครลอยขึ้นมาในหัวบ่อยเกินไป นั่นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือเสียงกระซิบของจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่า เขาคนนั้นอยู่ใกล้คุณแค่เอื้อม และกำลังจะทักเข้ามาหาคุณในไม่ช้านี้ ถ้าคุณรู้สึกถึงพลังนี้อยู่ ขอให้คุณรับมันไว้ด้วยหัวใจที่อ่อนโยน เพราะบางการพบกันไม่ได้มาเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณทั้งชีวิต แต่มาเพื่อทำให้คุณรู้ว่า คุณไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป และถ้าคุณกำลังฟังอยู่นาทีนี้ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะจักรวาลไม่เคยพาใครมารับข้อความโดยไร้เหตุผล โดยเฉพาะข้อความที่เกี่ยวกับคนสำคัญในชีวิตคุณ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเชื่อมถึงกันมานานแล้ว เพียงแต่ที่ผ่านมา จังหวะเวลาอาจยังไม่พร้อม บทเรียนบางอย่างยังต้องเรียนให้จบ ความเจ็บปวดบางเรื่องยังต้องปล่อยให้ตกตะกอนและเมื่อทุกอย่างเริ่มนิ่ง จักรวาลจึงเริ่มขยับ ภายใน7 วันนี้ คุณอาจสังเกตเห็นสัญญาณแปลกๆ เช่นมีคนทักมาหาโดยไม่ได้นัดหมาย มีข้อความจากคนที่คุณไม่ได้คุยมานาน หรือมีใครบางคนโผล่เข้ามาในชีวิตคุณแบบแนบเนียน เหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความรู้สึกไม่ธรรมดาเลย คนคนนี้จะไม่เข้ามาเพื่อทดสอบคุณ ไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณสับสน แต่จะเข้ามาเพื่อยืนยันว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว และคุณสมควรได้รับความสัมพันธ์ที่อ่อนโยนกว่านี้ สังเกตให้ดี เขาจะเป็นคนที่ไม่รีบขอคำตอบ ไม่เร่งให้คุณเลือก ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องพยายามพิสูจน์คุณค่า อยู่ใกล้เขาแล้ว คุณจะรู้สึกสงบ เหมือนหัวใจได้วางลงบนพื้นนุ่มๆหลังจากยืนมานาน จักรวาลมักส่งคู่แท้มาในรูปแบบของความสบายใจ ไม่ใช่ความหวือหวา ไม่ใช่ความตื่นเต้นแบบเดิมๆ แต่เป็นความรู้สึกว่า ถ้าเดินไปข้างหน้า คนคนนี้จะยังอยู่ข้างๆ บางคนอาจเป็นเพื่อน บางคนอาจเป็นคนคุ้นหน้า หรือบางคนอาจเป็นคนที่คุณไม่เคยมองในมุมนี้มาก่อน แต่ทันทีที่เขาทักมา คุณจะรู้สึกเหมือนหัวใจถูกแตะเบาๆ ไม่แรงแต่ชัด และสิ่งสำคัญคือ คนคนนี้จะไม่เข้ามาเพื่อเติมเต็มคุณ เพราะคุณเต็มอยู่แล้ว แต่เขาจะเข้ามาเพื่อเดินไปพร้อมกันอย่างเท่าเทียม ในช่วง7 วันนี้ ขอให้คุณสังเกตพลังรอบตัว ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป การรับรู้ที่ไวขึ้น เพราะจักรวาลกำลังเปิดทาง และคุณคือคนเดียวที่ตัดสินใจได้ว่าจะเปิดรับหรือไม่ ถ้าคุณลังเล จักรวาลจะไม่เร่งคุณ แต่ถ้าคุณพร้อม ทุกอย่างจะเคลื่อนเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ จำไว้นะ บางการพบกัน ไม่ได้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต แต่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนวิธีที่คุณรู้สึกกับความรักไปตลอดกาล และถ้าเขาทักมาในช่วงนี้ ขอให้คุณรับข้อความนั้นด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เพราะบางครั้ง แค่การตอบกลับหนึ่งประโยค อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่จักรวาลเตรียมไว้ให้คุณแล้ว ถ้าคุณยังฟังอยู่ตรงนี้ แปลว่าพลังนี้กำลังตรงกับคุณ เพราะข้อความนี้ไม่ได้ถูกส่งให้ทุกคน แต่มันถูกส่งให้คนที่พร้อมจะรับ จักรวาลรับรู้ถึงการเติบโตของคุณ รับรู้ถึงคืนที่คุณต้องเข้มแข็งคนเดียว รับรู้ถึงครั้งที่คุณยอมปล่อยบางคนไปทั้งที่ใจยังรัก และนั่นแหละคือเหตุผลที่จักรวาลเริ่มนับถอยหลัง ภายใน7 วันนี้ ความสัมพันธ์ที่เคยค้างคาจะเริ่มขยับ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของใครบางคน หรือการปรากฏตัวของใครอีกคนหนึ่ง ที่เข้ามาแทนที่พื้นที่ว่างเดิมอย่างอ่อนโยน เขาจะไม่เข้ามาแบบเสียงดัง ไม่ได้มาพร้อมคำหวานเว่อร์วัง แต่จะมาในรูปแบบของความจริงใจ ที่คุณสัมผัสได้ทันทีโดยไม่ต้องตีความ สังเกตให้ดี คนคนนี้จะไม่ทำให้คุณสงสัยในคุณค่า ไม่ทำให้คุณต้องถามตัวเองซ้ำๆว่าพอไหม ดีพอหรือเปล่า แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า แค่เป็นตัวเองก็เพียงพอแล้ว จักรวาลกำลังทดสอบคุณอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพื่อให้คุณเจ็บ แต่เพื่อดูว่าคุณกล้ารับความสุขในรูปแบบใหม่หรือไม่ เพราะบางคนคุ้นชินกับความรักที่ต้องพยายาม จนลืมไปว่าความรักที่ดีไม่ควรเหนื่อย จักรวาลไม่รีบ แต่จังหวะครั้งนี้มันแม่นยำ ถ้าเขาทักมา อย่าตอบด้วยความกลัวจากอดีต แต่อย่าลืมตอบด้วยหัวใจของคนที่เรียนรู้แล้ว แข็งแรงแล้ว และพร้อมจะรักอย่างไม่ฝืนตัวเอง จำไว้นะ การพบกันครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อสอนบทเรียนซ้ำ แต่มาเพื่อให้คุณพัก ให้คุณยิ้ม และให้คุณรู้ว่าความรักที่ดียังมีอยู่จริง และถ้าคุณรู้สึกว่าคำพูดนี้ตรงกับคุณอย่างประหลาด ขอให้คุณเชื่อมั่น ว่าจักรวาลไม่ได้พาคุณมาฟังโดยบังเอิญ เพราะบางเรื่องไม่จำเป็นต้องเข้าใจ แค่รู้สึกก็เพียงพอแล้ว และในช่วงเวลานี้ สิ่งหนึ่งที่จักรวาลอยากให้คุณรู้คือ อย่าดูถูกความบังเอิญเล็กๆ เพราะการทักเพียงหนึ่งครั้ง การเจอกันเพียงไม่กี่นาที หรือการสนทนาที่ดูเหมือนไม่มีอะไร อาจเป็นจุดที่เส้นทางชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยน คนคนนี้จะไม่เข้ามาเพื่อเขย่าชีวิตคุณแรงๆ แต่จะเข้ามาเพื่อปรับจังหวะหัวใจของคุณให้กลับมาเต้นในความถี่ที่สมดุล อยู่กับเขาแล้วคุณจะไม่รู้สึกเร่ง ไม่รู้สึกต้องรีบเป็นอะไรให้ใครพอใจ ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นไปเอง จักรวาลรู้ดีว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง คุณเคยรักจนหมดใจ เคยหวัง เคยผิดหวัง และเคยสัญญากับตัวเองว่าจะไม่เจ็บแบบเดิมอีก นั่นคือเหตุผลที่คนคนนี้จะมาแบบเบา แบบนิ่ง แบบที่ไม่ทำให้แผลเก่าถูกสะกิด สังเกตอีกอย่างหนึ่งให้ดี เขาจะเป็นคนที่อยู่ได้แม้ในความเงียบ ไม่จำเป็นต้องคุยตลอดเวลา แต่แค่รับรู้ว่ามีอีกคนอยู่ตรงนั้น หัวใจคุณก็จะรู้สึกอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ ในช่วง7 วันนี้ คุณอาจเริ่มเห็นตัวเลขซ้ำๆ ฝันซ้ำๆ หรือคิดถึงใครบางคนซ้ำๆ โดยไม่มีเหตุผล จักรวาลกำลังจัดวางรายละเอียดเล็กๆ เหล่านี้ เพื่อบอกคุณว่าเส้นทางกำลังถูกเปิด อย่าปิดประตูเพียงเพราะคุณกลัวว่าจะต้องเริ่มใหม่ เพราะการเริ่มใหม่ครั้งนี้ไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์ แต่มันคือการเริ่มจากประสบการณ์ จากความเข้าใจ และจากหัวใจที่รู้จักคุณค่าของตัวเองแล้ว คนคนนี้จะไม่เข้ามาเพื่อทำให้คุณต้องแข่งขันกับใคร ไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ทดสอบความอดทนของคุณ แต่จะค่อยๆสร้างพื้นที่ที่คุณสามารถวางหัวใจลงได้อย่างปลอดภัย และเมื่อเขาทักมาหรือเมื่อคุณได้สบตากัน คุณอาจรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เหมือนหัวใจรู้คำตอบก่อนสมอง เหมือนเคยตกลงกันไว้ตั้งแต่ที่ไหนสักแห่ง ก่อนจะมาเจอกันในชาตินี้ จักรวาลไม่ได้สัญญาว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แต่จักรวาลกำลังพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริง จริงใจ จริงจัง และจริงกับความรู้สึกของตัวเอง ถ้าวันใดใน7 วันนี้ คุณเผลอยิ้มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว หรือรู้สึกใจเบาอย่างประหลาด ขอให้คุณรู้ไว้ นั่นคือสัญญาณว่าพลังเริ่มเชื่อมถึงกันแล้ว บางการพบกันไม่ได้มาพร้อมคำว่าโชคชะตาในทันที แต่มันจะค่อยๆพิสูจน์ตัวเองผ่านความสบายใจ ผ่านความสม่ำเสมอ และผ่านการไม่หายไป และถ้าจักรวาลเลือกส่งข้อความนี้มาถึงคุณ แปลว่าลึกๆแล้ว คุณเองก็พร้อมจะเปิดรับความรักในรูปแบบที่ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องเดา และไม่ต้องฝืน เพราะเขาคนนั้นอยู่ใกล้คุณแค่เอื้อมจริงๆ ใกล้ในระดับที่หัวใจคุณเริ่มรับรู้ได้แล้ว และการนับถอยหลังของจักรวาลกำลังดำเนินต่อไปอย่างเงียบงัน และในความเงียบระหว่างวัน จักรวาลกำลังทำงานของมันอย่างละเอียด ไม่มีเสียงฟ้าร้อง ไม่มีสัญญาณที่หวือหวา แต่เป็นการขยับเล็กๆของโชคชะตา ที่ถ้าคุณตั้งใจฟัง คุณจะรู้สึกได้ ช่วงนี้คุณอาจรู้สึกว่าหัวใจคุณนิ่งขึ้น ไม่ว้าวกับใครง่ายเหมือนเดิม ไม่โหยหาความรักแบบที่ผ่านมา และนั่นแหละคือสัญญาณสำคัญ เพราะคนที่ใช่จะเข้ามาในตอนที่คุณไม่ขาด จักรวาลไม่ได้พาคนคนนี้มาเพื่อเติมเต็มช่องว่าง แต่พามาเพื่อขยายพื้นที่แห่งความสุข ให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิม ให้หัวใจคุณมีที่วางความรู้สึกอย่างอิสระ สังเกตให้ดี คนคนนี้จะไม่เข้ามาพร้อมคำสัญญาใหญ่โต แต่จะเข้ามาด้วยการกระทำเล็กๆที่สม่ำเสมอ เขาอาจไม่พูดว่าคิดถึงบ่อย แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาไม่หายไป ในช่วง7 วันนี้จักรวาลจะทดสอบการเปิดรับของคุณ ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวด แต่ด้วยความธรรมดา เพราะบางคนเคยชินกับความรักที่ต้องลุ้น จนเผลอมองข้ามความรักที่สงบ ถ้ามีใครบางคนทักเข้ามาแบบเรียบง่าย ถามสารทุกข์สุขดิบ หรือแค่ส่งสัญญาณเล็กๆว่าเขายังนึกถึงคุณ อย่าเพิ่งตัดสินว่าไม่มีอะไร เพราะจักรวาลมักซ่อนของมีค่าไว้ในแพ็กเกจที่ดูธรรมดาที่สุด คนคนนี้จะไม่เร่งให้คุณเปิดใจ ไม่คาดหวังคำตอบเร็วๆ แต่จะให้เวลาคุณได้เป็นตัวเอง ได้รักษาจังหวะของหัวใจตัวเอง โดยไม่รู้สึกผิด และยิ่งคุณเป็นตัวเองมากเท่าไหร่ พลังระหว่างคุณกับเขาจะยิ่งชัดขึ้นเท่านั้น เพราะความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องใช้หน้ากาก ไม่ต้องแสดงบทบาท ไม่ต้องพยายามให้ดูดีเกินจริง จักรวาลกำลังดูว่าคุณเลือกอะไร เลือกเปิดใจแม้ยังกลัว หรือเลือกปิดประตูเพราะอดีตเคยเจ็บ ไม่มีคำตอบที่ผิด มีแต่เส้นทางที่คุณพร้อมจะเดิน ถ้าคุณเลือกเปิด ความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆเติบโต ไม่เร็ว ไม่แรง แต่มั่นคง เหมือนต้นไม้ที่รากหยั่งลึกก่อนจะผลิดอก และถ้าคุณรู้สึกว่าคำพูดเหล่านี้ตรงกับคุณอย่างประหลาด นั่นเพราะจักรวาลกำลังสื่อสารผ่านคลื่นเดียวกับหัวใจคุณ ไม่ใช่ทุกคนที่จะรับข้อความนี้ได้ แต่คุณกำลังรับมันอยู่ จำไว้นะ บางคนไม่ได้เข้ามาเพื่อทำให้หัวใจเต้นแรง แต่เข้ามาเพื่อทำให้หัวใจหยุดสั่น และถ้าในไม่กี่วันข้างหน้า คุณได้รับข้อความหนึ่งข้อความ หรือเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ โดยไม่ต้องพยายาม ขอให้คุณรู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการนับถอยหลังที่จักรวาลเริ่มไว้แล้ว เขาคนนั้นอยู่ใกล้คุณจริงๆ ใกล้ในระดับที่หัวใจคุณเริ่มเปิดประตูเองโดยไม่ต้องบังคับ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณจะรู้เองว่า ครั้งนี้ มันไม่เหมือนครั้งไหนที่ผ่านมาเลย และยิ่งใกล้ถึงวันที่จักรวาลนับถอยหลังครบ พลังบางอย่างจะยิ่งชัดขึ้นในใจคุณ คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าหัวใจไวต่อความรู้สึกมากกว่าปกติ รับรู้ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆได้ง่ายขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น จักรวาลกำลังค่อยๆดึงคุณออกจากวงจรเดิม วงจรของความสัมพันธ์ที่ต้องพยายาม ต้องอดทน ต้องรอความชัดเจนจากอีกฝ่าย เพราะคนที่กำลังจะเข้ามา จะไม่ทำให้คุณต้องรอคำนั้นอีกต่อไป เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะหาย ไม่ต้องเช็ค ไม่ต้องเดา ไม่ต้องคิดแทนเขา การมีอยู่ของเขาจะสม่ำเสมอจนหัวใจคุณเริ่มผ่อนคลายเอง ในช่วงนี้คุณอาจเผลอย้อนคิดถึงอดีต ไม่ใช่เพราะยังอยากกลับไป แต่เพราะจักรวาลกำลังให้คุณเห็นว่า คุณเติบโตมาจากจุดนั้นไกลแค่ไหนแล้ว เพื่อให้คุณพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่โดยไม่แบกแผลเก่าไปด้วย คนคนนี้จะมองเห็นคุณในแบบที่คุณเป็นจริงๆ ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่คุณพยายามทำให้ใครรัก แต่เป็นเวอร์ชั่นที่อาจเหนื่อย อาจอ่อนไหว และยังมีความกลัวอยู่บ้าง แต่เขาจะไม่เดินหนี จักรวาลรู้ดีว่าสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ความหวือหวา แต่คือความมั่นคงทางใจ ไม่ใช่คำพูดสวยหรู แต่คือการอยู่ข้างๆในวันที่คุณเงียบ และนี่คือเหตุผลที่คนคนนี้จะเข้ามาแบบช้าๆ ให้คุณมีเวลารับรู้ ให้คุณมีเวลาสังเกต ให้คุณมีเวลาตัดสินใจด้วยหัวใจที่สงบ ในไม่กี่วันนี้ คุณอาจเริ่มรู้สึกอยากดูแลตัวเองมากขึ้น อยากพัก อยากจัดระเบียบชีวิต อยากปล่อยบางอย่างไป นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการเตรียมพื้นที่ เพื่อให้ใครบางคนเข้ามาโดยไม่ชนกับอดีต จักรวาลไม่ได้รีบ แต่จักรวาลไม่เคยพลาดเวลา ถ้าคุณเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า แค่คุยก็พอ ไม่ต้องอธิบายมาก ไม่ต้องปกป้องตัวเองตลอดเวลา ขอให้คุณรู้ไว้ว่า นั่นคือสัญญาณที่ชัดมาก และเมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ ขอให้คุณเชื่อในความรู้สึกแรกของตัวเอง เพราะความรู้สึกแรกนั้น มักเป็นเสียงของหัวใจ ไม่ใช่เสียงของความกลัว การพบกันครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อเร่งให้คุณรัก แต่มาเพื่อให้คุณวางใจ และเมื่อใจวาง ความรักจะค่อยๆเกิดขึ้นเอง เขาคนนั้นอยู่ใกล้คุณกว่าที่คุณคิดจริงๆ ใกล้ในระดับที่จักรวาลไม่ต้องส่งสัญญาณแรงอีกแล้ว เพราะหัวใจคุณเริ่มรับรู้ได้ด้วยตัวเอง และการนับถอยหลังยังไม่จบ พลังยังคงเคลื่อนไหว เส้นทางยังคงถูกจัดวาง และเมื่อพลังเริ่มรวมตัวกันชัดขึ้น คุณจะสังเกตว่าความรู้สึกบางอย่างในใจคุณเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องมีเหตุผล คุณอาจไม่เหงาเหมือนเดิม ไม่คาดหวังเหมือนเดิม แต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังใกล้เข้ามาทั้งที่ยังไม่เห็นหน้า จักรวาลกำลังปรับคลื่นของคุณ จากคลื่นแห่งการรอคอย ไปสู่คลื่นแห่งการรับ เพราะช่วงเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่คุณต้องวิ่งตามใคร แต่เป็นเวลาที่ใครบางคนกำลังเดินเข้าหาคุณ คนคนนี้จะเข้ามาในจังหวะที่คุณไม่ได้เตรียมคำพูดไว้ ไม่ได้แต่งใจไว้ล่วงหน้า แต่ทุกอย่างจะพอดีกันอย่างน่าประหลาด เหมือนบทสนทนาถูกเขียนไว้แล้วก่อนหน้านี้ สังเกตให้ดี เขาจะเป็นคนที่ไม่ทำให้คุณต้องอธิบายอดีตทั้งหมด ไม่ซักไซ้บาดแผลเก่า แต่จะรับฟังในส่วนที่คุณอยากเล่า และเงียบในส่วนที่คุณยังไม่พร้อม จักรวาลไม่ต้องการให้คุณเจ็บซ้ำ จึงส่งคนที่เข้าใจโดยไม่ต้องถามมากเข้ามา คนที่อ่านอารมณ์คุณออกจากน้ำเสียง จากความเงียบ จากสายตามากกว่าคำพูด ในช่วงนี้ความรู้สึกของคุณจะแม่นขึ้น สัญชาตญาณจะชัดขึ้น คุณจะรู้ทันทีว่าใครควรเข้าใกล้ ใครควรถอยห่าง และใครคือคนที่หัวใจคุณไม่อยากปิดประตูใส่ ถ้ามีใครบางคนทักมาแล้วคุณไม่รู้สึกฝืนตอบ ไม่ต้องคิดมากว่าจะตอบดีไหม ไม่ต้องกลัวว่าจะผูกพันเร็วไปหรือเปล่า นั่นคือสัญญาณว่าคลื่นของคุณกับเขากำลังตรงกัน จักรวาลกำลังดูว่าคุณเชื่อใจความรู้สึกของตัวเองแค่ไหน เพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไม่เริ่มจากความตื่นเต้น แต่จะเริ่มจากความสบายใจและค่อยๆลึกขึ้นเอง คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าแค่มีใครบางคนอยู่ในชีวิต แม้ยังไม่เรียกชื่อความสัมพันธ์ หัวใจก็เบาลง โลกก็ดูนุ่มขึ้น และรอยยิ้มก็มาโดยไม่ต้องฝืน คนคนนี้จะไม่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนคุณ ไม่บอกให้คุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จะทำให้คุณกล้าเป็นตัวเองมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว จักรวาลไม่ได้พาคนนี้มาเพื่อเติมช่องว่างชั่วคราว แต่พามาเพื่อสร้างเส้นทางใหม่ เส้นทางที่คุณไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป และถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ ว่าการที่หัวใจคุณยังเปิดรับ ยังรู้สึก ยังศรัทธา คือพลังที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาแล้ว การนับถอยหลังยังคงดำเนินต่อไป เงียบๆ ช้าๆ แต่แม่นยำ และเมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสม คุณจะไม่ต้องถามใครเลยว่าใช่หรือไม่ เพราะหัวใจคุณจะรู้คำตอบนั้นทันที และในช่วงเวลานี้อย่าแปลกใจถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากวิ่งหาใครอีกแล้ว เพราะพลังของคุณไม่ได้อยู่ในโหมดแสวงหา แต่มันอยู่ในโหมดดึงดูด คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แค่เป็นคุณในแบบที่สงบและจริง จักรวาลกำลังจัดวางเหตุการณ์ให้คุณได้เจอโดยไม่ต้องหา บางทีอาจเป็นการคุยที่เกิดขึ้นซ้ำๆโดยบังเอิญ การเจอกันในที่ที่คุณไปเป็นประจำ หรือการกลับมาของคนที่เคยผ่านเข้ามา แต่ครั้งนี้เขามาด้วยพลังที่ต่างออกไป คนคนนี้จะเข้ามาในจังหวะที่คุณไม่ได้ตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า ฉันคู่ควรไหม เพราะคุณรู้คำตอบนั้นดีอยู่แล้ว และคนที่เข้ามาจะไม่ทำให้คุณต้องสงสัยในคุณค่านั้นอีก จักรวาลรู้ว่าคุณเหนื่อยกับการอธิบายความรู้สึก เหนื่อยกับการต้องเข้มแข็งตลอดเวลา เหนื่อยกับการพยายามเข้าใจคนที่ไม่เข้าใจคุณ ดังนั้นคนคนนี้จะมาในรูปแบบของความเข้าใจที่ไม่ต้องพูดเยอะ สังเกตให้ดี เขาจะไม่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนโลกของคุณ แต่จะค่อยๆเข้ามาอยู่ในโลกของคุณอย่างเคารพ ไม่รุกล้ำ ไม่บังคับ และไม่หายไป ในช่วง7 วันนี้ ความรู้สึกของคุณอาจนิ่งจนคุณแปลกใจ เหมือนใจหยุดดิ้น เหมือนหัวใจรู้ว่าทุกอย่างกำลังไปถูกทาง นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในจังหวะเดียวกับจักรวาล ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าอะไรก็ได้ ไม่ใช่เพราะไม่สนใจ แต่เพราะคุณเชื่อมั่น นั่นแหละคือจุดที่แรงดึงดูดทำงานได้ดีที่สุด คนคนนี้จะไม่เข้ามาพร้อมคำว่าต้องเป็น แต่จะเข้ามาพร้อมความรู้สึกว่าอยากอยู่ ไม่ต้องนิยาม ไม่ต้องรีบ แต่ชัดในความต่อเนื่อง จักรวาลกำลังสังเกตการเลือกของคุณ ว่าคุณจะเลือกฟังเสียงหัวใจ หรือปล่อยให้เสียงกลัวจากอดีตตัดสินแทน เพราะความสัมพันธ์นี้ต้องการหัวใจที่กล้ารับ ไม่ใช่หัวใจที่ระแวง และเมื่อคุณเริ่มเปิดรับ สิ่งเล็กๆจะเริ่มชัด น้ำเสียง จังหวะการตอบ ความใส่ใจที่ไม่ต้องร้องขอ ทั้งหมดนี้คือภาษาของจักรวาล เขาคนนั้นจะไม่เข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตคุณวุ่นวาย แต่จะเข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ง่ายที่จะเป็นตัวเอง ง่ายที่จะยิ้ม ง่ายที่จะพักใจ และถ้าคุณรู้สึกว่าทุกคำที่ได้ฟังอยู่ตอนนี้ เหมือนพูดกับคุณคนเดียว ขอให้คุณรู้ไว้ ว่าจักรวาลกำลังยืนยันอีกครั้งว่า คุณไม่ได้คิดไปเอง คุณไม่ได้รอเก้อ และคุณไม่ได้เดินผิดทาง การนับถอยหลังยังดำเนินต่อไป ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เงียบแต่แม่นยำ และเมื่อถึงวินาทีที่เขาปรากฏตัว คุณจะไม่ต้องถามว่าใช่ไหม เพราะหัวใจของคุณจะเปิดรับเขาเอง โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ และเมื่อคุณเริ่มไม่ต่อต้านความรู้สึกนี้อีกต่อไป คุณจะสังเกตว่าหัวใจคุณไม่ดิ้นรน ไม่พยายามควบคุมอนาคต ไม่ตั้งคำถามกับทุกสัญญาณเหมือนที่ผ่านมา เพราะลึกๆแล้วคุณเริ่มรู้ จักรวาลไม่ได้ต้องการให้คุณไขว่คว้า แต่ต้องการให้คุณวางมือ วางความกลัว วางอดีต และปล่อยให้สิ่งที่ถูกจัดวางไว้แล้ว เดินเข้ามาหาคุณเอง คนคนนี้จะไม่เข้ามาในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด แต่จะเข้ามาในวันที่คุณยืนได้ด้วยตัวเอง วันที่คุณไม่ต้องการใครมาเยียวยา แต่พร้อมจะมีใครสักคนเดินข้างๆ สังเกตให้ดี เขาจะไม่ถามว่าคุณเป็นอะไรบ่อยๆ แต่จะอยู่ตรงนั้นเสมอ โดยไม่ต้องถูกเรียก ไม่ต้องถูกขอ และไม่ต้องมีเงื่อนไข จักรวาลรู้ว่าคุณเคยเจอคนที่ทำให้คุณต้องพิสูจน์ ต้องอดทน ต้องรอคำตอบ ดังนั้นครั้งนี้จะไม่มีเกม ไม่มีการหายไป ไม่มีความคลุมเครือ คนคนนี้จะสื่อสารอย่างชัดเจน แม้จะไม่พูดเยอะ แต่ทุกการกระทำจะตรงกัน คำพูดไม่ขัดกับการมีอยู่ และการมีอยู่ไม่ทำให้คุณสงสัย ในช่วงเวลานี้คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าโลกเงียบลง ไม่ใช่เพราะไม่มีใคร แต่เพราะหัวใจคุณไม่ต้องร้องขออีกแล้ว มันกำลังรอด้วยความเชื่อใจ จักรวาลกำลังดูว่าคุณกล้ารับสิ่งที่ดีได้แค่ไหน เพราะบางคนคุ้นชินกับความเจ็บ จนเผลอผลักความอ่อนโยนออกไปโดยไม่รู้ตัว ถ้ามีใครบางคนเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ต้องระวัง ไม่ต้องเก็บท่าที ไม่ต้องเผื่อใจหนี ขอให้คุณหยุดและรับรู้ นั่นคือสัญญาณที่ชัดมาก คนคนนี้จะไม่รีบสร้างความหวัง แต่จะสร้างความมั่นคง ไม่ทำให้คุณฝันไกล แต่ทำให้คุณรู้สึกว่าวันนี้ก็ดีแล้ว จักรวาลไม่ได้พาคุณมาถึงจุดนี้เพื่อให้คุณพลาด ทุกการรอคอยที่ผ่านมา ทุกการปล่อยมือ ทุกน้ำตาที่คุณกลืนไว้ ล้วนทำหน้าที่ของมันแล้ว และตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การคาดเดา ไม่ใช่การเฝ้าดู ไม่ใช่การระแวง แต่คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างเปิดใจ การนับถอยหลังยังคงเดินต่อ เงียบ ลึกและมั่นคง เหมือนหัวใจของคุณในตอนนี้ เขาคนนั้นอยู่ใกล้คุณจริงๆ ใกล้ในระดับที่คุณไม่ต้องตาหา เพราะเส้นทางกำลังพาเขาเข้ามาเอง และเมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสม คุณจะไม่ต้องตัดสินใจด้วยเหตุผล เพราะหัวใจคุณจะรู้ก่อนทุกอย่าง และพลังนี้ ยังไม่จบ ยังไม่หยุด และยัง